หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง การบริการบนระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ หนึ่ง การใช้บริการคลาวด์คลาวด์คือชุดเซิร์ฟเวอร์และกลุ่มเซิร์ฟเวอร์เป็นหน่วยพื้นที่จัดเก็บข้อมูลดิจิทัลที่เก็บไฟล์ทั้งหมด การใช้บริการคลาวด์สามารถเข้าถึงข้อมูลจากอุปกรณ์ต่างๆ ได้โดยการเชื่อมต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ต คลาวด์เป็นชื่อเรียกของเทคโนโลยีด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญประกอบด้วยคอมพิวเตอร์ เซิร์ฟเวอร์และฐานข้อมูลที่เชื่อมต่อกันเป็นระบบที่เอื้อช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถแชร์แบ่งปันสิ่งต่างๆ ร่วมกัน สอง การใช้บริการคลาวด์คอมพิวติ้ง การใช้บริการคลาวด์คอมพิวติ้งเป็นการบริการระดับสูงของผู้ให้บริการเช่น Dropbox ระบบจะส่งไฟล์ผ่านอินเทอร์เน็ตไปยังเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่จริงและจับต้องได้ ผู้ให้บริการคลาวด์มีเซิร์ฟเวอร์จำนวนมากเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ฟาร์ม ตั้งอยู่ในกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์ที่ศูนย์ข้อมูลทั่วโลก ฟังก์ชันหลักนอกเหนือจากบริการพื้นที่จัดเก็บบนระบบคลาวด์สามารถแบ่งการประมวลผลแบบคลาวด์ได้ สาม ประเภท ได้แก่ การให้บริการด้านซอฟต์แวร์ SaaS การให้บริการด้านแพลตฟอร์ม PaaS และการให้บริการด้านโครงสร้างพื้นฐาน IaaS สาม การใช้บริการ SaaS การบริการด้านซอฟต์แวร์ Software as a Service SaaS เป็นการส่งมอบซอฟต์แวร์ผ่านระบบคลาวด์ Cloud โดยใช้ประโยชน์จากระบบคลาวด์ในการให้บริการซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า SaaS ซึ่งเป็นเพียงประเภทหนึ่งของการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ Cloud Computing เท่านั้น สี่ การให้บริการซอฟต์แวร์ SaaS การให้บริการ SaaS คือซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานดำเนินธุรกิจประเภทการเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมาก หรือการจัดระบบการวางแผนการขาย Pipeline คือกระบวนการขายทั้งหมดรวมถึงบอกการดำเนินการหรือการกำหนดเป้าหมายต่างๆ ของพนักงาน Performance ส่วนใหญ่ทำงานบนบริการรูปแบบใหม่ผ่านคลาวด์ Cloud-based Service และช่วยให้สามารถเข้าถึงโปรแกรมต่างๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์ ห้า การให้บริการแพลตฟอร์ม การบริการด้านแพลตฟอร์มผ่านระบบคลาวด์ Platform as a Service PaaS เป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชัน การให้บริการด้านแพลตฟอร์มเสมือนสำหรับการพัฒนาและการทดสอบ Back-end Backend คือระบบจัดการเว็บไซต์เปรียบได้กับหลังบ้าน ถือเป็นส่วนการจัดการเนื้อหารวมถึงโครงสร้างของเว็บไซต์ เพื่อให้ผู้ดูแลเว็บไซต์เข้ามาบริหารจัดการเว็บไซต์ โดยให้กรอบการทำงานเสมือนโปรแกรมเมอร์ที่ใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ออนไลน์ หก การให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน บริการคลาวด์แบบ IaaS เป็นบริการที่เหมาะกับสายงานดำเนินการ Operation หรือสำหรับองค์กรที่ไม่ต้องการลงทุนทางด้านฮาร์ดแวร์ ให้บริการครอบคลุมเฉพาะในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกับระบบคอมพิวเตอร์ เช่น หน่วยประมวลผล Processing Unit ระบบเครือข่าย Network ระบบจัดเก็บข้อมูล Storage และพื้นที่เซิร์ฟเวอร์ Hosting และอื่น ๆ เพื่อรองรับการใช้งานซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน จบการนำเสนอขอบคุณที่เข้ามารับชม